ที่ชัดเจนแล้วว่าจัสตินทรูโดนั้นได้ลาออกจากตำแหน่งหลังจากที่ถูกกดดันจากสสในรัฐบาลของตัวเองเนี่ยความนิยมของจัสตินทรูโดเริ่มที่จะลดลงเมื่อสองปีก่อนนโยบายต่างๆของเขาไม่ได้ใจชาวแคนาดาไม่ว่าจะเป็นภาษีคาร์บอนหรือว่าการล็อกดาวน์ในช่วงโควิด สิบเก้า การปราบปรามการประท้วงของคนขับรถบรรทุกที่เรียกร้องเสรีภาพแล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องของค่าครองชีพ
ดังนั้นนี่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับผู้นำของชาติตะวันตกที่ไปสนับสนุนยูเครนที่ตกจากเก้าอี้นับไม่ถ้วนแล้วนะ
ใช่
หลายคนมากแล้วนะครับทั้งในยุโรปและก็ในอเมริกาที่ตกจากเก้าอี้จากการสนับสนุนทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียครับ
ซึ่งเขามีการประกาศชัดเจนว่าตัวเขานั้นจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเสรีนิยมแต่ว่ายังคงดำรงตำแหน่งต่อไปเนี่ยจนกว่าที่จะได้ผู้ดำรงตำแหน่งคนใหม่แล้วก็มีการเรียกร้องด้วยว่าแคนาดานั้นสมควรได้รับตัวเลือกที่แท้จริงในการเลือกตั้งครั้งหน้าสำหรับตัวเองเนี่ยชัดเจนแล้วว่าถ้าต้องสู้ภายในก็ไม่สามารถเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดได้ในการเลือกตั้งแล้วก็มีการเรียกร้องนะทั้งการยุบสภาระงับกิจกรรมรัฐสภาทั้งหมดเป็นการชั่วคราวถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าจัสตินทรูโดนั้นเข้ารับตำแหน่งเป็นนายกของแคนาดาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีคศสองพันสิบห้าแล้วก็รับการเลือกตั้งซ้ำอีกสองครั้งกลายเป็นผู้นำของแคนาดาที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดนะคะคือในช่วงสองวาระแรกที่เขาดำรงตำแหน่งเนี่ยเขามีทั้งแนวความคิดเสรีนิยมเป็นผู้นำในการปฏิรูปวุฒิสภามีการลงนามข้อตกลงการค้าฉบับใหม่กับสหรัฐทำให้กัญชาถูกกฎหมายทำให้การทำการุณยฆาตโดยแพทย์ช่วยเหลือเนี่ยเป็นเรื่องถูกกฎหมายแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยความนิยมของจัสตินทรูโดเริ่มที่จะลดลงเมื่อสองปีก่อนนโยบายต่างๆของเขาไม่ได้ใจชาวแคนาดาไม่ว่าจะเป็นภาษีคาร์บอนหรือว่าการล็อกดาวน์ในช่วงโควิด สิบเก้า การปราบปรามการประท้วงของคนขับรถบรรทุกที่เรียกร้องเสรีภาพแล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องของค่าครองชีพนอกเหนือจากนั้นนะคะยังมีความขัดแย้งกันกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่มีการประกาศลาออกจากตำแหน่งแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจัสตินทรูโดมีกลอุบายทางการเมืองแทนที่จะมุ่งเน้นไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศก็เลยเป็นที่มาที่ความนิยมของเขานั้นตกต่ำลงไปเรื่อยๆค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องยอมรับนะครับว่าแคนาดานั้นมีบทบาทมากนะครับร่วมกับสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะในนาโต้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็การสนับสนุนเรื่องของยูเครนนะครับแล้วก็ตัว จัสตินทรูโดนั้นเนี่ยเขามีความคาดหวังนะว่าเขาจะนั่งเป็นประธานเป็นนายกรัฐมนตรีของแคนาดาเนี่ยสี่สมัย
ค่ะ
ถ้าเขาทำได้เนี่ยจะเป็นคนแรกของประเทศนะ
ใช่
ที่จะเป็นนายกเนี่ยสี่สมัยติดต่อกันคุณผู้ชมแต่ตอนนี้หมดแล้วนะหมดแล้วเพราะว่าลาออกแล้วแล้วก็สภาเนี่ยระงับกิจกรรมต่างๆของสภาเนี่ยจะไปดำเนินการอีกทีคือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมสองพัห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขออภัยคุณผู้ชมนั่นหมายความว่าจัสตินทรูโดเนี่ยจะนั่งในตำแหน่งรักษาการไปแบบนี้จนถึงวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมเป็นอย่างน้อย
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อที่จะเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วเดี๋ยวหัวหน้าพรรคคนใหม่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับจนหมดวาระหรืออาจจะมีการดำเนินการยุบสภาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนคนที่ลาออกไปก่อนหน้านี้ที่น้องมวยบอกว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็คือคริสเทียฟรีแลนด์ไม่ได้เป็นแค่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย
อา
พรรคเดียวกันขัดแย้งกันสุดท้ายเนี่ยทำงานด้วยกันไม่ได้ก็เลยลาออกในพรรคก็มีสองขั้วคะแนนนิยมของตัวจัสตินทรูโดเนี่ยตกต่ำมากแต่คะแนนของพรรคตกต่ำมากกว่าตอนนี้เนี่ยตามหลังพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยถึงยี่สิบจุดเขาก็บอกว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยถ้าจัสตินทรูโดยังอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคมาสิบเอ็ดปีนะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับจัสตินทรูโดเนี่ยนะครับถ้ายังอยู่ในตำแหน่งเนี่ยเลือกตั้งครั้งหน้าแพ้แน่
อืม
ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนม้านะครับในการที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าดังนั้นนี่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับผู้นำของชาติตะวันตกที่ไปสนับสนุนยูเครนที่ตกจากเก้าอี้นับไม่ถ้วนแล้วนะ
ใช่
หลายคนมากแล้วนะครับทั้งในยุโรปและก็ในอเมริกาที่ตกจากเก้าอี้จากการสนับสนุนทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียครับล่าสุดนั้นออกคำสั่งนะครับคุณผู้ชมห้ามขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเพิ่มเติมจากที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ตามแนวชายฝั่งเกือบทั้งหมดของประเทศนะครับเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่งแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นั้นจะขึ้นมาเป็นผู้นำแทนคำสั่งแบนดังกล่าวครอบคลุมพื้นที่น่านน้ำมากกว่าหกร้อยยี่สิบห้าล้านเอเคอร์ได้แก่ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกกับอ่าวเม็กซิโกทั้งหมดชายฝั่งทะเลแปซิฟิกนอกรัฐแคลิฟอร์เนียโอเรกอนกับรัฐวอชิงตันและพื้นที่บางส่วนในทะเลแบริ่งนอกชายฝั่งรัฐ阿拉สกานะครับหลายฝ่ายมองว่านี่เป็นการออกนโยบายเพื่อต่อสู้กับภาวะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศครั้งสุดท้ายของโจไบเดนก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นจะประกาศว่าจะปลดปล่อยการผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิลภายในประเทศเพื่อลดราคาก๊าซและก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐคนใหม่ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ ไบเดนกล่าวระหว่างการประกาศคำสั่งแบนว่าการตัดสินใจของตัวเองนั้นสะท้อนในที่ชุมชนตามแนวชายฝั่งธุรกิจต่างๆและผู้ที่ไปเที่ยวชายหาดรู้มานานแล้วนั่นคือการขุดเจาะนอกชายฝั่งเหล่านี้ทำให้เกิดความเสียหายชนิดไม่อาจย้อนคืนแก่สถานที่ที่เราให้ความสำคัญและเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมายความต้องการพลังงานของประเทศมันไม่คุ้มกับความเสี่ยง ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นประกาศกร้าวนะครับว่าคำสั่งแบบนี้เป็นเรื่องไร้สาระและเขาจะยกเลิก ทันทีที่รับตำแหน่งอย่างไรก็ตามการยกเลิกคำสั่งล่าสุดของโจไบเดนนั้นอาจซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าไบเดนออกคำสั่งแบบภายใต้กฎหมายที่ดินไหลทวีปชั้นนอกนะครับฉบับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งอนุญาตให้ประธานาธิบดีถอนที่ดินออกจากการเช่าพัฒนาแหล่งแร่และขุดเจาะพลังงานได้แต่ไม่ร่วมแต่ไม่รวมถึงที่ดินหรือว่าไม่รวมถึงที่ดินที่ถูกเช่าไปแล้ว คำตัดสินของศาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยกฎหมายดังกล่าวไม่ได้มอบอำนาจทางกฎหมายให้ประธานาธิบดียกเลิกแบนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นหมายความว่าการยกเลิกคำสั่งแบนล่าสุดของไบเดนจำเป็นต้องผ่านกระบวนการของสภาคองเกรสซึ่งตอนนี้อยู่ในมือของพรรครีพับลิกันประธานาธิบดีไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้ทรัมป์เองก็เคยใช้กฎหมายนี้เพื่อคุ้มครองน่านน้ำนอกชายฝั่งฟลอริดาในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม แต่ถูกมองว่าเป็นความพยายามเพื่อดึงคะแนนเสียงจากชาวฟลอริดาเท่านั้นก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะเกิดขึ้นในเวลาหนึ่งปีหลังจากนั้นครับ
ไม่ได้มีแค่คำสั่งห้ามจุดขอจุดขุดเจาะน้ำมันของโจไบเดนเท่านั้นนะคะแต่ว่าโจไบเดนนั้นยังได้มีคำสั่งในการคัดค้านค่ะไม่ให้ Nippon Steel ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ของญี่ปุ่นนั้นเข้าไปรวมกิจการกับ ยู เอส Steel นะคะซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหตุผลของเขาเนี่ยเขามองว่าไม่ต้องการที่จะให้สหรัฐอเมริกาอยู่ภายใต้การควบคุมของต่างชาติแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงทั้งความมั่นคงหรือแม้กระทั่งห่วงโซ่สำคัญของประเทศแม้ว่าคณะกรรมการของรัฐบาลสหรัฐนั้นไม่สามารถบรรลุฉันทามติได้ว่าการเข้าซื้อกิจการ ยู เอส Steel มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐมันจะกลายเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติหรือไม่แต่ว่าครั้งนี้การตัดสินใจคัดค้านนั้นได้รับความเห็นชอบจากทั้งเดโมแครตและก็ริพับลิกันนะคะนั่นหมายความว่าโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีการขายกิจการ ยู เอส Steel ให้กับทางด้านของญี่ปุ่นล่าสุดนี้ค่ะผู้นำของญี่ปุ่นรัฐมนตรีชิเกรุอิชิบะออกมาให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็เรียกร้องไปที่สหรัฐอเมริกาว่าอยากที่จะให้ทั้งโจไบเดนรัฐบาลของสหรัฐนั้นมีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังว่าทำไมถึงไม่มีการควบรวมทั้ง Nippon Steel กับ ยู เอส Steel เพราะว่าการดำเนินการขั้นตอนต่างๆก็ต้องการให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยอธิบายให้ชัดเจนว่าทำไมถึงมีความมั่นคงทำไมถึงมีความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติหรือว่าการหารือในครั้งนี้จริงๆแล้วมันควรจะมีการพูดคุยกันระหว่างทั้งญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกาเพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยถือว่าเป็นนักลงทุนต่างชาติที่สำคัญของกันและกันถ้าไปดูความเห็นของนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยมีการวิเคราะห์แบบนี้นะคะเขามีการตั้งข้อสังเกตว่าแม้ว่าจะไม่ได้เข้าซื้อ ยู เอส Steel แต่ว่า Nippon Steel ของญี่ปุ่นยังสามารถบรรลุเป้าหมายการผลิตประจำปีในระยะกลางได้แล้วก็ในอนาคตบริษัทแห่งนี้อาจจะมีโอกาสในการเข้าซื้อบริษัทของสหรัฐหรือว่าลงทุนในการสร้างฐานผลิตในสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งนโยบายการค้าที่อิงกับลัทธิกีดกันการค้านั้นมีแนวโน้มเข้มข้นขึ้นภายใต้การนำหรือว่าการบริหารของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งประเด็นเรื่องนี้แหละมันจะอาจจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นในเชิงเศรษฐกิจก็เป็นไปได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นเนี่ยครับก็จะเป็นวันที่จะต้องมีการรับรองผลของการเลือกตั้ง ผู้นำสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อวานนี้รัฐสภาสหรัฐได้มีการรับรองอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันชนะการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว ก็จะขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนที่
Senate is as follows.
สี่สิบเจ็ด ของประเทศ
The whole number of the electors appointed to vote
โดยรับรองผลการเลือกตั้ง ทั้งในห้าสิบ รัฐและเขตโคลัมเบียครั้งนี้
for President of the United States is five hundred thirty-eight.
ได้ดำเนิน การในพิธีอย่างเป็นทางการสั้นๆ
Within that whole number,
ระหว่างการ ประชุมร่วมกันสภาผู้แทน
the majority is two hundred seventy.
ราษฎรและวุฒิสภา โดยมีกามาลา แฮร์ริสรองประธานาธิบดีได้ทำหน้าที่ในฐานะประธานวุฒิสภาเป็นประธานในการ
The votes for President of the United States are as follows. Donald J.
ดำเนินงานนะครับ
Trump of the state of Florida
กามาลาแฮร์ ริสนั้นได้ประกาศนะครับสถานการณ์ลงคะแนนเสียงสำหรับประธานาธิบดี
has received three hundred twelve
สหรัฐตามที่ส่งถึงประธานวุฒิสภาบอกว่าจำนวนผู้เลือกตั้งทั้งหมดที่ได้รับการแต่งตั้งให้ลงคะแนนเสียงสำหรับประธานาธิบดีสหรัฐคือห้าร้อยสามสิบแปดคนในจำนวนนั้นเสียงข้างมากคือสองร้อยเจ็ดสิบคนคะแนนเสียงสำหรับประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา
Kamala V. Harris.
ดังนี้นะครับก็คือโดนัลด์ทรัมป์จากรัฐฟลอริดาได้คะแนนเสียง สามร้อยสิบสอง คะแนนกามาลาแฮร์ริสจาก รัฐแคลิฟอร์เนีย
Kamala D. Harris of the state of California has received two hundred twenty-six votes.
ได้คะแนนเสียง สองร้อยยี่สิบหกคะแนน ทั้งนี้การนับอย่างเป็นทางการนี้จะถือเป็นการประกาศผลที่เพียงพอสำหรับทรัมป์และรองประธานาธิบดีคนใหม่อย่างเจดีแวนในการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็โพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียนะครับบอกว่ารัฐสภารับรองชัยชนะการเลือกตั้งครั้งยิ่งใหญ่ของเราในวันนี้นับเป็นช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์นะครับ
The whole number of electors
ทั้งนี้พรรครีพับลิกันก็ได้ควบคุมทั้ง ทำเนียบ ขาว
appointed to vote for Vice President of the United States is five hundred thirty-eight.
และก็รัฐสภา โดยทางพรรคได้ครองเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐ ด้วย
Within that whole number, majority is two hundred seventy.
รวมถึงมีคะแนนนำในสภาผู้แทนราษฎร ในการเลือกตั้ง เมื่อเดือนพฤศจิกายน
The votes for Vice President of the United States are as follows.
การรับรองดัง กล่าวนั้นเกิดขึ้นก็ถือได้ว่ามีความแตกต่างอย่างสิ้น
J D.
เชิง
Vance of the state of Ohio
จากเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะ ครับ
has received three hundred twelve votes.
ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์นั้นบุกอาคารรัฐสภาเพื่อขัดขวางการรับรองความพ่ายแพ้ของโดนัลด์ทรัมป์ที่มีต่อประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของพรรคเดโมแครตแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแม้ว่าด้านนอกนั้นเนี่ยจะต้องมีการดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยกันอย่างแน่นหนากันเลยทีเดียวครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ